สบายดีตอนเช้า มื้อนี้บ่าวอาบพามาเบิ่งกบเนาะ ถือว่าได้สองเดือนเกือบสามเดือนแล้วเนาะ อ่าเป็นขายแล้วตอนนี้ นี่ก็บรรยากาศตอนเช้าเนาะ น้ำนองปลา ขัวก็หักหมดแล้วขัวก็ได้นะบรรยากาศ มาเดี๋ยวสิมาเกลือให้เบิ่งเด้อเนาะว่าสิมีหลายมีน้อยส่ำใดเนาะกล้องจักหนึ่งหน่อยหนึ่งเนาะเพราะบ่มีไผจับกล้องให้ เดี๋ยวว่านว่านอาหารแล้วเลยจะมาเบิ่งกันใกล้ๆเนาะนี่โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้นี่พี่น้องเป็นต้มแล้วอ่ากินหลายๆกินหลายๆครับซื้อมาเลี้ยงประมาณหกร้อยตัวเนาะก็สิยังอยู่ประมาณห้าร้อยปลายตัวอ่ากินอิ่มๆแกนั่นก็บ่ทันบ่มาบ่ยอมออกมาเนี่ยกันกินช่วงนี้อาหารก็แพงพี่น้องเอ้ยบ่ไหวแล้วสิได้ขายออกก่อนมันเป็นขายแล้วเนาะเป็นขายแล้วอ่ามาเบิ่งกันเลยบัดนี้เนาะว่าตัวใหญ่ตัวน้อยส่ำใดตัวซ้ำตัวเหลืองนี่ประมาณสี่ถึงห้าตัวโลได้เนาะตัวนี้สี่ถึงห้าตัวโลได้มันก็ตัวใหญ่คือกันจะซูมเข้าเบิ่งใกล้ๆเลยนะอืมเอามาเนาะพี่น้องตุ้ยเนาะเพราะว่าเราเกลืออาหารมันได้ที่ได้อาหารเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะเกลือเป็นประจำตัวผู้ตัวเป็นสีแก้มเป็นสีเขียวๆนี่มันตัวผู้เนาะถือว่าเอามาเลี้ยงชุดนี้ถือว่าเป็นตัวผู้หลายเป็นตัวผู้หลายถือว่าบ่อยากได้รับผลปานใดเนาะถ้าเป็นตัวแม่ตัวเมียนี่แหละมันจะได้รับผลเพราะว่าตัวแม่นี่มันจะใหญ่กว่าตัวผู้ใหญ่กว่าตัวผู้เด้อเนาะพี่น้องใกล้ๆนำกันเนาะอ่าทางนั้นก็ญาติกันกินทึดๆอยู่ญาติกันนี่อ่าเห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ อ้าวให้เบิ่งกัน จะโอ้ตัวนั้นคือว่าหงายท้องละ ตายบ่นะมันมันบางตัวนี่มันอาจจะนอกน้ำ มันนอกน้ำเพราะว่านอกน้ำความหมายในนอกน้ำนี่มัน มันจะกินน้ำเนาะมีอากาศอยู่ในท้องมันหลายเนาะมันจะเบ่งท้องมัน เบ่งท้องมันแล้วมันก็ เฮ็ดให้เสียชีวิตได้ ตัว ถือว่าซุนี้เลี้ยงมาซุนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะเพราะว่าตายบ่หลาย ตายบ่หลายเนาะ ถือว่าน้ำน้ำหนองเราก็ถือว่าเป็นน้ำสะอาด กำลังนั่งท่าอาหารลอยมา อันนี้ก็ถือว่า ถือว่าโอเคอยู่เนาะตัวใหญ่เริ่มใหญ่หลายแล้วมีแต่บ่อาบก็เกียม เห็นบ่มีตัวนั้นเนาะ มันนอกน้ำเนาะเห็นบ่ ถือว่าเสียชีวิตแล้วเพิ่น นี่พี่น้อง คุณใส่ออกตูดใส่ออกดากเลย นี่โอ้ ใส่ออกดากเลย นี่ โอ้ ตายสองพี่น้องเอ้ยตายสองนี่ตายสอง หากก็หากก็เห็นว่ามันตายได้นี่ เพราะว่าว่าเห็นแต่ตอนยังน้อยตอนเอามาใหม่ๆมันมันกินกันเนาะ ประเภทนี้ก็กินกันคือกัน ตัวใหญ่ตัวน้อยก็แม่นกินกันเนาะ ตัวใหญ่กินตัวน้อย อ้าวเดี๋ยวสิได้เฮ็ดสอบเฮ็ดกระป๋อง กระป๋องงาน ตักกบ ไว้ขายเนาะ อันนี้ก็ถือว่าลงทุนไปหลาย เติบ เกือบเกือบประมาณ สองล้านแล้วเนาะ เพราะว่าค่าอาหารแพงหลายช่วงนี้ เอาให้เบิ่งกัน โดนๆเลยโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่แท้เลยพี่น้องตัวนี้ตัวนี้นึกฮอด สามขีดพุ่นบ่จักตัวนี้พุ่น สามสี่ขีดนี่ นี่เพิ่นไปก็ได้เพิ่นเล็บๆเนาะเอาตัวนั้นก็ใหญ่นี่ นี่ นี่เลยพี่น้อง เพิ่นกินหลายโพดท้องเพิ่นเบ่ง ตัวใหญ่หลาย ถือว่าโอเคเนาะเลี้ยงมาได้สามเดือนก็ถือว่าส่ำนี้ก็โอเคมันก็มีตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันกินอาหารบ่ บ่เสมอกัน บางตัวมันก็อาจจะ บ่อยากกินอาหาร ลี้อยู่เนาะมันย้านมันลี้อยู่ ต้องได้ทิ่มใส่ปากเพิ่นจั่งค่อยกิน บางตัวก็ยังบ่ทันเป็นขายเนาะยังน้อยๆอยู่ เนาะ เบิ่งนำกันเบิ่งนำกันเอาคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวอาบหน่อยเด้อเนาะขอบใจขอบใจ